สวัสดีครับวันนี้นะครับหงมู่ไทยแลนด์เราก็อยู่ที่สวนเกษตรนานาพันธุ์นะฮะวันนี้หอยขมยักษ์รัตนะนะครับก็มีท่านลูกค้าจากจังหวัดอุดรธานีนะครับอำเภออะไรฮะ
อำเภอเพ็ญครับ
อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีคุณคุณอะไรครับ
เอกชัยครับ
คุณเอกชัยกับ
รณชัยครับ
คุณรณชัยคุณรณชัยกับคุณเอกชัยนะครับชัยชัยทั้งคู่ฮะ
ครับ
อ่าตอนนี้นะครับเลี้ยงหอยขมยักษ์รัตนะเนี่ยสั่งไปแล้วกี่รอบครับ
สามรอบครับ
สาม
สามรอบสั่งไปสามรอบแล้วรอบนี้กลับมากลับมานี่คือต้องมาเอาเองละ
เอาเองครับเพราะว่ามันรอดตายสูงมาก
คือ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
คือคืออย่างนี้ฮะ ไอตอนที่เอาไปครั้งแรกเนี่ย
ครับ
คือถ้ามันรอดก็คือมันออกไข่ออกลูกจริง
ครับ
อ่าอันนี้ก็คือความเชื่อของเรา
ครับ
ว่ามันออกไข่จริง
ครับ
ทีนี้เนื่องด้วยการขนส่งเนาะหลายวัน
ครับใช่
มันอาจจะทำให้หอยมีการกระแทกอะไรบ้างอ่ามันก็เลยมีตายมันก็เลยเราเรามั่นใจแล้วก็เลยมาเอาถึงที่เพื่อจะนำเอาหอยเนี่ยไปเลี้ยง
ครับผม ครับผม
ขยายพันธุ์
ให้เอ่อขยายพันธุ์
ครับ
ให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยหรือให้ได้ดีที่สุด
ครับ
ที่ที่ที่ต้องลงทุนมามาเอาที่นี่ฮะ
ครับ เมื่อกี้เมื่อกี้เนี่ยอ่าเห็นว่าชิมแล้วเนาะ ทางเมื่อกี้เมื่อกี้ก็มาถึงฟาร์มนะครับถ้าท่านมาถึงฟาร์มปุ๊บเนี่ยบางทีนะครับโชคดีก็ได้ชิมนะได้ชิมก็คือว่าอ่าเราต้มให้ชิมแบบลวกจิ้มเมื่อกี้ลวกจิ้มรสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
ชิชิมแล้วครับเมื่อกี้
มันจะเหมือนคล้ายๆปลาหมึกอ่ะ
คล้ายๆปลาหมึก
คล้ายๆปลาหมึก
ขนาดนั้นเลยบางคนบางคนบอกว่าอวยเกินไปเปล่า
ไม่ครับไอ้ไข่ที่เป็นขาวๆอ่ะ
ครับ
มันเหมือนอ่าปลาหมึกอ่ะไอ้ไข่ปลาหมึกอ่ะมันเหนียวเหนียว
มันหนึบเลยครับ เหมือนไข่ปลาหมึก มันหนึบเขาเรียกว่าหนึบหนึบเลยนะฮะท่านผู้ชมมันหนึบหนึบนุ่มๆนะฮะแล้วก็ถามว่าหอยขมตัวเนี้ยมีรสขมไหม
อ่ามันเหนียวมันอร่อยครับ ไม่ขมครับ
เป็นหอยขมที่ไม่ขมอันนี้ยืนยันนะครับยืนยันอีกชุดหนึ่ง
ใช่ครับ และยืนยัน
ไม่คมไม่คม
อีกชุดหนึ่งนะครับจากอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี ยืนยันเลยว่าวันนี้ได้ชิมแล้วยังไม่เคยชิมใช่ไหมฮะ
ครับยังไม่เคย
ครั้งแรกครั้งแรก
ตอนนี้ซื้อไปนี่คือไม่กล้าชิม
ชิมครับ
ไม่กล้าครับ
ไม่ค่าชิมเนี่ยตัวละร้อย
ตัวตัวละร้อยไม่กล้าชิมคำคำละร้อย
ครับคำละร้อย
อืมไม่กล้า
แต่ที่แน่ๆท่านผู้ชมครับคำละหนึ่งร้อยบาทเนี่ยไม่ใช่คำละหนึ่งร้อยบาทอย่างเดียวนะครับถ้าท่านกินไปนี่ท่านจะเสียโอกาสเพราะอะไรหนึ่งตัวนี่ออกลูกห้าสิบถึงหนึ่งร้อยตัวนะลูกพันเนี่ยหมายความว่าเขาจะคลอดลูกออกลูกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยรวมๆแล้วประมาณห้าสิบถึงหนึ่งร้อยตัวจากจากจากตัวแม่พันธุ์ตัวเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเรากินไปก็ก็เสียดายนะเพราะว่าตอนนี้นะครับถือว่าหอยขมยักษ์รัตนะเนี่ยตอนนี้คนมาทั่วประเทศมาเยอะจริงๆนะครับหลั่งไหลเข้าเข้ามาดูเลยตอนนี้นะครับแล้วก็ติดตามเยอะมากตอนนี้ก็
ใช่
แม่พันธุ์เนี่ยไม่พอเอาจริงๆนะครับคือไม่พอไม่พอที่จะมันคือมันโตไม่ทัน
ครับ
โตไม่ทันแล้วก็อีกอย่างตอนนี้ลูกพันธุ์เราก็เริ่มมีแบ่งจำหน่ายบ้างนะครับอันนี้ไปอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีก็ ขออันนั้นนะครับอวยพรให้จาก แค่นี้นะครับไม่กี่ตัวเนี่ยขอให้เป็นเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนตัว นะครับคิดว่าตลาดไปได้ไหมฮะ
ได้ได้ได้เพราะว่า
โอ้ไปได้แน่นอนครับ
ทุกภาคเนี่ย
ไปได้แน่นอน
เขาทานไอ้หอยขมอยู่แล้วพอแล้วแล้วก็เมนูที่ทำมันหลากหลาย
หอยขม ครับ ครับ
คือมันจะ กว้างกว่าไอ้พวกพวกหอยเชอรี่เพราะว่าหอยเชอรี่เนี่ยบางบางไปกินบางพื้นที่ถูกไหมฮะโดยเฉพาะภาคอีสานแต่หอยขมเนี่ยมันไปได้หมดเลยทุกภาคเลย
ครับ ครับครับ ครับ หอยขมเนี่ยภาคใต้เหนืออีสานกลางใต้กินหมดนะครับกินหมดแล้วไม่ใช่เหนืออีสานกลางใต้อย่างเดียวนะครับพม่าก็กินลาวก็กินกัมพูชาก็กินแต่เขาไม่มีอะตัวใหญ่อย่างนี้นะครับ
อ่า ต่างประเทศต่างประเทศมาเคยมาซื้อไหมฮะ
ติดต่อมาเยอะแยะครับแต่ว่าผมยังไม่ปล่อยเพราะว่าเอาให้คนไทยก่อน อันนี้อันนี้จริงๆนะครับอันนี้พูดจริงๆเพราะว่าคนไทยยังไม่ครบเลยนะครับให้คนไทยได้ทั่วทุกภูมิภาคก่อน
ผม
ถึงปล่อย
ผมไปถามคนอายุแปดสิบ
ครับ
ถามว่าเขารู้จักหอยใหญ่ขนาดนี้เขาเคยเห็นหอยเอ่อหอยขมตัวใหญ่ขนาดนี้ไหม
เกิดมา ไอ้
ครับ
ตั้งแต่เกิดมา
ทุกคนไม่เคยเห็นเลยครับ
ไม่เคยเห็น
เพิ่งเพิ่งเคยเห็นนะครับ
อืมไม่เคย
ครับแต่แถวรัตนาเนี่ยคนเฒ่าคนแก่เขาเคยเห็นนะครับมันอยู่ตรงนี้แต่ว่า
อ๋อ
คือมันก็เป็นเรื่องดีนะครับที่คนไทยได้ส่งเสริมหอยสายพันธุ์ไทยนะสายพันธุ์ไทยที่มันมีของดีๆคนไทยนี่ที่จริงมันมีกุ้งกุ้งฝอยแม่น้ำโขงอีกนะที่ตัวใหญ่ๆแต่นี่ยังไม่ได้เปิดตัวรออีกนิดนึงนะครับ
ครับ
หอย มันมีกุ้งฝอยกุ้งฝอยแม่น้ำโขงตัวใหญ่นะตัวใหญ่ยาวสิบเซนเลยนะครับไม่ใช่เรื่องเรื่องเล็กๆนะเป็นเรื่องใหญ่แต่ว่าพูดถึงว่าตอนนี้ถ้ามันยังไม่ชัวร์ไม่แน่เหมือนตัวเนี้ยสามปีที่เราศึกษามาเนี่ยกว่าที่จะรู้กว่าที่จะเหมือนที่มาฟาร์มวันนี้เห็นตัวเล็กก็เห็นใช่ไหมฮะ
ครับ
ตัวเล็กเห็นฟาร์มเราเลี้ยงในบ่อปูนนะครับเลี้ยงในบ่อพลาสติกเลี้ยงในกระชังมีทุกอย่างทุกแบบบ่อดินนะครับทุกอย่างครบกระบวนการแล้วก็สามารถที่จะเลี้ยงจนโตแล้วเอามา คือมันมันครบวงจรครบวงจรแล้วก็หมุนเวียนโดยที่เราไม่ต้องไปจับมาจากธรรมชาติไม่ต้องไปเอามาจากที่ไหนอีกอยู่ที่นี่มีครบนะฮะแบบนี้ก็ แถวที่เอาไปเนี่ยตอนนี้คนสนใจเยอะไหมครับแถวบ้าน
สนใจเยอะครับ
ตื่นตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นครับไม่เคยครับผม
แถวบ้านเลยนะ <laughs> ถามแล้วตัวเล็กๆเนี่ยขายได้นะครับตัวเล็กๆก็พยายามเพาะพันธุ์ให้ได้เยอะๆนะครับ
ครับผมครับ
ลูกพันธุ์เนี่ยตอนนี้ตัวละยี่สิบบาทนี่ก็ยังมีคนสนใจเยอะมากนะยี่สิบบาทนี่ไม่พอขายนะ อันนี้คือเอาจริงๆเลยแล้วอันนี้เป็นการแบ่งปันโอกาสนะครับให้เกษตรกรทั่วประเทศไทยท่านใดที่อยากมีโอกาสดีๆแบบนี้นะครับ โอกาสดีๆไม่ได้มีบ่อยๆนะฮะโอกาสดีๆไม่ได้มีบ่อยๆอันนี้เป็นเรื่องจริงนะเป็นเรื่องเป็นคำพูดที่ ฟังไว้เลยนะครับว่าโอกาสดีๆไม่ได้มีบ่อยๆท่านต้องฉวยโอกาสไม่มีโอกาสดีๆไม่ได้มีแบบลอยมาถึงหน้าบ้านเราแล้วเราก็เฉยเดี๋ยวมันก็มาเองไม่มีนะครับวันนี้ท่านก็ขับรถมาจาก
ครับผม
อำเภอเพนเลยเพราะเนี่ยครับเราวิ่งไปหาโอกาสไม่ใช่โอกาสวิ่งมาหาเรานะฮะ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
ตัวนี้ถ้าออกลูกมาคลอดลูกมาเนี่ยเป็นเงินมหาศาลนะแค่นี้เนี่ยสามารถทำเงินผมบอกเลยนะแค่นี้ทำเงินได้เป็นแสน
อืม
เพราะออกลูกมาเนี่ยนะลูกตัวละยี่สิบบาทเนี่ยแล้วออกมาแต่ละตัวเยอะมาก สามสี่เดือนลูกเขานะครับสามสี่เดือนประมาณสี่เดือนเนี่ยสามารถโตขึ้นมาเป็นแม่พันธุ์ชุดใหม่ได้อีกชุดหนึ่งแสดงว่าตอนนี้ใครเร็วใครได้นะ ถ้าคนอื่นเอาไปเร็วเขาก็ไปขยายเร็วทุกคนขยายเร็วหมดนะครับตอนนี้ก็เร่งเหมือนกันนะครับ
ครับ
อ่าสุดท้ายนี่อยากอยากให้ฝากถึงเกษตรกรทางบ้านครับใครที่เจอโอกาสแบบนี้แล้วอยากอยากจะทำแบบนี้บ้าง น่าสนใจไหม
อ๋อถ้าเกษตรกรท่านใดสนใจนะครับก็มาติดต่อได้ที่อ่าฟาร์ม ฟาร์มหอยรัตนะ
ครับผม
อ่า
สวนเกษตรนานาพันธุ์นะครับตรงนี้
อ่านี่นะฮะตามตามป้ายนี้เลยฮะ
ตามป้ายนี้เลยนะครับอันนี้มีจริงมีจริงใหญ่จริง
แจ้ง
confirm แล้วนะครับมีจริงใหญ่จริงแล้วเป็นหอยขมที่ไม่ขมนะครับอันนี้ confirm เลยอีกอีกชุดหนึ่งนะครับหลายชุดที่มาหลายชุดที่ชิมบอกเลยว่าเป็นหอยขมที่ไม่ขมมันจบแล้วนะครับถ้าหอยขมไม่ไม่ขมนี่คือจบละ หอยขมเนี่ยจะเป็นที่นิยมทั่วทั้งประเทศไทยนะครับแล้วประเทศเพื่อนบ้านก็ก็นิยมผมว่าเนี่ยตลาดเนี่ยนะถ้าเป็นตลาดเนื้อเนี่ย วันหนึ่งถ้าเป็นตลาดขายเนื้อเนี่ยโลละสองร้อยบาทเนี่ยยังไปได้นะยังไปได้เพราะมันมีคนผมลองโพสต์กิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบบาทเนี่ย มีคนสั่งเข้ามาแบบ แต่ขอโทษทีไม่มีของ ไม่มีของขายจริงๆอันนี้คือเรื่องจริงเอาแค่ขายพันก็ไม่พอแล้วนะครับอันนี้คือไปได้มันไปได้เพราะคนอยากชิมหอยขมยักษ์อันอันแรกนะครับแล้วอันที่สองก็คือพอชิมแล้วติดใจชิมอีกเพราะ คุณภาพของเนื้อเขาจริงๆอร่อยจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะฮะทั้งสองท่านที่กรุณามาถึงสวนมาเยี่ยมสวนเราเนี่ยแค่นี้เราก็ดีใจแล้วนะครับแล้วสองคนเนี่ยฝากฝากเบอร์โทรได้เลยครับท่านใดสนใจหอยเล็กติดต่อท่านได้ เบอร์เบอร์โทรเลยครับ
ท่านใดสนใจหอย
หอยขมยักษ์รัตนะ
หอยขมยักษ์รัตนะนะครับ ลูกพันธุ์นะครับ ก็ติดต่อมาที่เบอร์ศูนย์ หก สาม หก สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม แปด สามครับ
ครับ
add ไลน์มาตามเบอร์นี้นะครับ
ครับมีเฟซมีอะไรไหมฮะแนะนำได้
เฟซบุ๊กก็เอกเอกชัยครับ
เอกชัยนะครับ Facebook เอกชัยตัวนี้ก็มีหอยขมยักษ์แล้วนะของแท้ๆนะครับอันนี้ยืนยันเลยว่าเอามาจากที่นี่จริงๆนะครับท่านฝากอะไรไหมฮะเกษตรกรทางบ้าน
ครับ ครับผม
อ๋อถ้าท่านสนใจก็ลองมาซื้อมาเลี้ยงดูนะฮะ
สวนสวนแนะนำสวน
สวนท่านนะครับแนะนำเลยครับเบอร์โทรก็ได้
อ๋อ ศูนย์ศูนย์แปดสามศูนย์หกหนึ่งเจ็ดสามสี่สี่ครับ อ่าชื่อฟาร์มก็คือคุ้มม่อง คุ้มม่องบ้านสวน
คุ้ม คุ้มม่องบ้านสวน
ครับ
นะครับอยู่ที่อำเภอเพ็ญ
ใช่ครับ
อำเภอเพ็ญตำบลอะไรฮะ
ตำบลจอมศรี
ตำบลจอมศรีครับ
ตำบลจอมศรีอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีก็ติดต่อมาได้สองท่านนะครับขอให้โชคดีนะครับกับสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ตัวนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ